อยากเรียนฟรีม.4 ถึงม.6 3 ปี แถมมีเงินเดือนให้ทุกเดือน คุณต้องรู้ 5 สิ่งนี้ก่อน 1. คุณต้องสอบได้ตอนม.3 และเกรดเฉลี่ยต้องทำ 3.00 คณิต 3.00 วิทย์ และ 3.00 เกรดเฉลี่ยรวม คุณต้องสอบด้วยข้อสอบของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ 2. คะแนนที่คุณสอบจากข้อสอบมหิดลวิทยานุสรณ์คุณสามารถเลือกเข้าได้ถึง 4 ที่ 1 คือมหิดลวิทยานุสรณ์เอง 2 ก็คือจุฬาภรณราชวิทยาลัย 3 ก็คือห้องเรียนวมวที่จอยกันระหว่างโรงเรียนและมหาวิทยาลัย 4 คือห้องเรียนโคเซน 3. ข้อสอบของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นี้จะแบ่งเป็น 2 part เลย 1 คือจะเป็น 200 แต้มมาจากฝั่งคณิตศาสตร์ อีกหนึ่งก็คือเป็น 200 แต้มมาจากฝั่งวิทยาศาสตร์ ซึ่งแบ่งเป็นฟิสิกส์ เคมี และชีวะ และคุณทุกคนจะต้องติวตั้งแต่ม.1 4. ถ้าคุณอยากทำคะแนนจากข้อสอบของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ฟันธงเลย คุณต้องทำข้อสอบสอวนทั้งคณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วคุณจะทำคะแนนได้แน่นอน 5. ม.1 ม.2 คุณควรไปสอบค่ายสอวนจะมีให้เลือก 3 ค่ายคือคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ หากคุณติดค่ายใดค่ายหนึ่งตอนม.1 ม.2 แปลว่าคุณมีโอกาสได้ทุนนี้สูงมาก หากคุณอยากให้เราวางแผนและโค้ชให้ลูกคุณตลอด 3 ปีไลน์มาที่ krumhon 546 ตอนนี้เราเปิดออนไลน์ทั่วประเทศไทย รีบติดต่อมาเพราะเรารับจำนวนจำกัด